หลานครูหมอโนราสาบานทุกคนเลยว่า ถ้ารายการไหนได้10,000 บาท คือออกรายการทีวีเนี่ยไม่เกิน10,000 บาทนะคะ ตอนนั้น เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีชื่อเสียงกันมาก ถ้ารายการไหนได้10,000 บาท เป็นไปไม่ได้ที่หนูจะให้น้องแค่500 บาท หนูไม่เคยให้น้อง500 บาท ถ้ารายการนั้นให้เรามา10,000แต่ถามว่า500 บาทมีจริงไหม มีจริงค่ะ
คงเป็นประเด็นไม่จบไม่สิ้นสำหรับเก้าเกริกพลและเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นดูกันชัดๆ หนุ่มกรรชัยเปิดสลิปเงินค่าอัดรายการช็อกกันไปตามๆกัน เก้าเกริกพลได้แค่ 500 จริงหรือไม่ หนุ่มกรรชัยพิธีกรดังเปิดสลิปค่าตัวรายการโหนกระแสที่เก้าเกริกพลและเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มาอัดรายการช่วงปีก่อน เผยตัวเลขระดับหมื่นบาท แต่สุดท้ายน้องเก้าได้แค่ 500 บาท โดยน้องเก้าและพ่อมาออกรายการโหนกระแส พร้อมชี้แจงดราม่าเงินส่วนแบ่งเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว โดยมีใจความสำคัญยืนยันเรื่องของส่วนแบ่ง 70-30 นั้นเป็นเรื่องที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เคยให้สัญญาใจไว้กับตนเป็นความจริง นอกจากนี้ยังเคลียร์ประเด็นเรื่องเงินส่วนแบ่งค่าอัดรายการที่รับ 500 บาท ก่อนที่หนุ่มกรรชัยจะนำสลิปจากทางรายการมายืนยันว่าได้จ่ายเงินไปตอนแรก 7,000 บาทสำหรับน้องเก้าและเลลี่ แบ่งกันคนละ 3,500 บาท แต่พอทราบว่าเจนนี่ในฐานะผู้แต่งเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวมาร่วมอัดเทปรายการครั้งนี้ด้วย จึงเพิ่มเงินให้เป็น 10,000 บาท แต่ทางบัญชีได้ทำเงินไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงเขียนบวกเพิ่มไปอีก 3,000 บาท รวมเป็นเงิน 10,000 บาทสำหรับเงิน 3,000 บาทนั้นเป็นเงินของเจนนี่ และเงินทั้งหมดเจนนี่ก็เป็นคนเซ็นรับไปเองทั้งหมด หลังจากที่คุณหนุ่มกรรชัยออกมาเปิดเผยค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จ่ายให้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นณวันที่มาอัดรายการโหนกระแสนั้นทำให้หลายๆคนคลายข้อสงสัยไปได้ว่าทางรายการไม่ได้จ่ายเงินให้น้องเก้าแค่ 500 บาทเท่านั้น สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ